นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิทังเมภันเต จตุปัจจยทานัง อาสวะขยาวหัง โหตุ ทุติยัมปิ อิทังเมภันเต จตุปัจจย วัตถุทานัง อาสวะขยาวหัง โหตุ ตติยัมปิ อิทังเมภันเต จตุปัจจยะ สัพพทานัง อาสวะขยาวหัง โห ตุ อนาคเตกาเล อิทังทานัง ขอเดชะ ผลทานนี้ จงเป็นที่สิ้นไป แห่งอาสวะกิเลส เครื่องดอง ภายในสันดาน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกุศลอันนี้ จงเป็นอุปนิสัย จงเป็นปัจจัย แห่งพระนิพพาน อนาคตการ เบื้องหน้านั้นเทอญ ครับขอเรียนเชิญ คณะเจ้าภาพครับถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระพุทธเจ้า จตุปัจจัยนะครับ เชิญครับ เจ้าภาพใหญ่ขอเรียนเชิญครับแล้วก็พร้อมด้วยญาติญาติทุกท่านนะครับที่มา แล้วก็พวกเราท่านทั้งหลายนะครับมาถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระพุทธเจ้าขอเรียนเชิญครับ
อีกหน่อย เดินไหลอีกหน่อย
ครับขอเรียนเชิญครับ
เอามาตอนนี้มาโยมมาจับกันเอาถ่ายรูป เปิดพัดลมแรงๆอุ้ยมานี่มาพัดลม
ไม่มีแล้วครับอาจารย์ครับ ไม่ได้ติด
พัดลมมายัง แตกหมดแล้ว เอ็ดคืนนี้ไปหาแค่
อ๋อ ถ่ายวิดีโอไม่เป็นไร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 
ครับ ขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพและ ท่านทั้งหลาย จงตั้งใจกรวดน้ำเจ้าค่ะ เปิดฝาคนโท